สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนาน วันนี้ผมมีพระเครื่องดีราคาเบานะครับ มาแนะนำ อีกหนึ่งพระเกจินะครับ คือ หลวงพ่อแดงวัดใหม่นภากาศนราธิวาส นะฮะท่านเป็นศิษย์ของ พ่อท่านครนวัดบางแซะ นะครับมาเลเซีย สุดยอด พระเกจิ แดนใต้ นะครับ อันโด่งดังอันจนเป็นตำนานนะครับ นะฮะปัจจุบัน ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีใครสืบทอดแล้วนะครับ นอกจากหลวงพ่อแดงวัดใหม่นภากาศ นะครับ ตอนนี้ราคาพระทางใต้ ไม่แพงครับถูกน่าเก็บมากแถมยังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองน่าสะสมนะฮะ องค์นี้จะเป็น ปิดตานะครับเอกลักษณ์ของ พ่อท่านครนวัดบางแสะเลย นะครับ อ่าอันนี้ลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับหลวงพ่อแดงวัดใหม่นภากาศ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ ด้านท้ายก็จะฝังตะกรุดสามดอกนะฮะ นะครับเพื่อ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆสมาเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่าน เห็นหรือว่าเจอจะได้เช่าหาบูชาไว้นะครับผม มีเอกลักษณ์เล่นหาง่ายครับผม พุทธคุณดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับผม นะครับ ให้เป็นแนวทางสะสมอีกแนวทางหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ มีพุทธศิลป์เป็นของ มีเอกมีเอกลักษณ์เล่นหาง่ายนะครับ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับผม นะฮะ และคอยติดตามกันตลอดถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ลงต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม นะครับ ให้เป็นแนวทางศึกษาสะสมกันต่อไปนะครับ นะฮะผมก็จะสอบหาพระเครื่องดีราคาประหยัดนะครับพุทธคุณดี มาแนะนำให้เพื่อนๆ เป็นแนวทางในการสะสมอีกทางหนึ่งนะครับผม นะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับ